สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยครับวันนี้ออกครับ พิเศษออก 351 กับ 73 นะครับ ธรรมดาออก 921 กับ 81 ครับ VIP ออก 176 กับ 32 ครับ วันนี้ก็โอเคอยู่ครับ แนวทางหวยฮานอย งวดวันที่ 5/11/63 พิเศษ 4 4 0 4 1 4 5 4 6 6 6 0 6 4 6 7 และ 68 0 0 1 0 4 0 6 0 8 ธรรมดานะครับ 0 0 2 0 3 0 4 และ 00 4 4 0 4 2 4 3 4 5 3 3 0 3 4 3 5 และ 37 VIP นะครับ 4 4 1 4 3 4 7 4 9 9 9 1 9 2 9 4 9 7 7 7 1 7 4 7 7 7 9พิเศษนะครับ รูด 4 ครับ อันนี้ผมว่าน่าจะมี 3 ครับ น่าจะมี 9ลองครับในลอง 0 ลอง 4อันนี้ก็ลอง 4 ครับ รูด 4 ลอง 0 รูด 3 ลอง 4 9 ลอง 4ทีเด็ดนะครับ พิเศษทีเด็ด 4 ลอง 0 ธรรมดาทีเด็ด 3 ลอง 4 VIP ทีเด็ด 9 ลอง 4 ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ